皆さんこんにちは。生活の日本語ようこそ。สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมนายภัทรพงษ์ยิ่งเพตานะครับ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับ รหัสนักศึกษา 032 นะครับ ก็คำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่และการไปมากลับนะครับผมเป้าหมายในการเรียนในวันนี้นะครับ สามารถถามไปมากลับเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ และสามารถตอบไปมากลับเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะครับผมก็มาเริ่มกันเลยว่าคำศัพท์วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ให้ทั้งหมด 12 ที่นะครับ แล้วก็คำกริยาอีก 3 คำนั่นคือไปมาและกลับครับ มาเรียนไปพร้อมกันเลยครับ กักโค โรงเรียนนะครับ ภาษาญี่ปุ่น โรงเรียนก็พูดว่ากักโค พูดตามกันครับ กักโค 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 ไปต่อครับ โรงพยาบาลครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเบียวอิง เบียวอิง อีกรอบหนึ่งนะครับ พูดพร้อมกันครับเบียวอิง เบียวอิง เบียวอิง ถัดมาครับ วัดครับผม ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโอเทระ โอเทระ โอเทระ คำศัพท์คำถัดมาครับสวนสาธารณะครับผม ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโคเอง โคเอง อีกครั้งนึงครับ โคเอง คำศัพท์คำถัดมาครับ อันนี้ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเลยนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตภาษาญี่ปุ่นพูดว่าซูเปอร์ ซูเปอร์ อีกครั้งหนึ่งครับซูเปอร์ ถัดมาครับ ประเทศญี่ปุ่นครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิฮง นิฮง นิฮง คำถัดมาครับ โรงอาหารครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าช็อกโด ช็อกโด ช็อกโด ถัดมาครับ ห้องสมุดภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโทโชคัง โทโชคัง โทโชคัง ถัดมาครับ ห้องประชุมภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าไคกิชิสึ ไคกิชิสึ อีกครั้งหนึ่งครับ ไคกิชิสึ บ้านครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอุจิ อุจิ อุจิ ถัดมาครับ สำนักงานหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าออฟฟิศนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าจิมุโช จิมุโช จิมุโช แล้วก็สุดท้ายครับสถานที่ที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเอกะคัง เอกะคัง เอกะคัง นะครับ ก็คือโรงหนังนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆที่ยังจำคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ทั้งหมด 12 คำในวันนี้ยังไม่ได้นะครับ ก็สามารถ ย้อนกลับไปดูตั้งแต่คำแรกจนกระทั่งถึง เอกคังหรือว่าโรงหนังได้เลยนะครับ ย้อนจนกว่าจะจำได้แล้วก็ค่อยเรียนคำกริยาในส่วนถัดไปครับ ก็เริ่มต้นจากคำแรกเลย อิคิมัส แปลว่าไปนะครับ อิคิมัส อิคิมัส ถัดมาครับ คิมัส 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 แล้วก็คำสุดท้ายครับคาเอริมัส คาเอริมัส คาเอริมัส แปลว่ากลับนั่นเอง และทีนี้ไอ้ที่เราเรียนน่ะจะเอามาใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดูบทสนทนาตัวอย่างเลยนะครับ どこへ行きますかどこก็คือที่ไหนนะครับ 行きますก็คือไปกาตามท้ายก็คือเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็คือจะไปไหนนั่นเองนะครับ พูดอีกทีหนึ่งนะครับ どこへ行きますか แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นด้านล่างนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราจะไปโรงพยาบาลก็พูดว่า 病院へ行きますก็จะเป็นบทสนทนาระหว่างนาย A แล้วก็นาย B คุยกันนะครับผม どこへ行きますか病院へ行きますนะครับ ลองดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ก็เหมือนภาษาไทยนะครับ ก็ถามจะไปไหน เราก็สามารถตอบได้ว่าจะกลับบ้านครับ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม ภาษาญี่ปุ่นก็เช่นกันครับ どこへ行きますかอีกครั้งหนึ่งนะครับ どこへ行きますかแล้วถ้าหากว่าเราจะตอบว่าเราจะกลับบ้านก็ うちへ帰りますうちへ帰りますบทสนทนาก็จะเป็น นาย A ถามว่าどこへ行きますかนาย B ก็จะตอบว่าうちへ帰りますนายจะไปไหนน่ะ ฉันจะกลับบ้านนั่นเองนะครับ น้องๆก็ลอง ยกบทสนทนาตัวอย่างนะครับ จับคู่คุยกับเพื่อน2คนนะครับ ถามกันว่าจะไปไหน แล้วก็ลองตอบดูโดยเลือกจากคำศัพท์ที่มีในวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นどこへ行きますかスーパーへ行きますนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับどこへ行きますか映画館へ行きますนะครับ ก็หลังจากที่ลองฝึกกับเพื่อนๆแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ สามารถสนทนาสื่อสารนะครับ ไปมากับเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นทั้งถามหรือว่าตอบนะครับ ผมก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบบประเมินให้ประเมินตัวเองนะครับ ว่าสามารถถามไปมากับเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ให้ตัวเองกี่ดาวนะครับ เต็ม3ดาว แล้วก็สามารถ ตอบไปมากับเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ ก็ตรงนี้ก็มี3ดาวเช่นกันนะครับ ให้ตัวเองกี่ดาวนะครับ ก็ใน บทเรียนถัดไปเราก็จะเรียนว่า วันนี้เราไปแล้ว แล้วเราจะไปยังไงล่ะ ไปโดยรถ ไปโดยเครื่องบิน ไปโดยรถไฟ เดินไปหรือว่าปั่นจักรยานไป ก็จะได้พบเจอกันในบทเรียนหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ